ความเป็นมาเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนทก
นารายณ์ปราบนนทก
รามเกียรติ์มาจากคำว่า
รามบวกคำว่าเกียรติ
หมายถึงเกียรติของพระรามนั่นเอง
ในส่วนของความเป็นมานะคะ มหากาพย์รามายณะของอินเดียได้แพร่เข้ามาในสยาม
วรรณคดีของชาติถูกเขาทำลาย ในตอนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
พระเจ้าตากสามารถกอบกู้เอกราชและแต่งรามเกียรติ์4ตอนขึ้นมาค่ะ
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารช่วยกันแต่งบทละครเรื่องรามเกียรติ์
ส่วนพระองค์ ทรงรับผิดชอบหน้าที่ในการตรวจแก้ไข และลงมือแต่งเองบางตอน
บทละครเรื่องรามเกียรติ์แบ่งออกเป็น3ตอน คือ 1. กำเนิดตัวละครต่างๆ 2. กำเนิดสงคราม 3. พระรามกลับครองเมือง
รามเกียรติ์ตอน นารายณ์ปราบนนทก อยู่ในตอนที่หนึ่ง ให้เหตุผล กล่าวถึงว่าทำไมนนทกถึงเกิดเป็นทศกัณฐ์และพระนารายณ์ลงมาเป็นพระราม
ลักษณะคำประพันธ์ เป็นกลอนบทละคร ซึ่งมีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพหรือกลอนแปดที่เราใช้กันณทุกวันนี้นั่นเองค่ะ การใช้คำขึ้นต้น เมื่อนั้นใช้สำหรับขึ้นต้น เมื่อกล่าวถึงผู้มียศ ยศศักดิ์ มาจะกล่าวบทไป ใช้สำหรับ เรื่องที่แทรกเข้ามา บัดนั้นใช้สำหรับผู้ใต้บังคับบัญชา เช่น เสนา ทหาร สามัญชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ และนี่คือความเป็นมาของเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกค่ะ